พระเจ้าตรัสในเรื่องของนักเต้นรำที่ไปนรก พวกที่ทำอยู่บันเทิงอ่ะนะนี่หลีกเลี่ยงยาก เพราะว่าจะมีพูดเล่นพูดจริง พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่พูดเล่นและพูดจริง เขายังมีความโลภความโกรธความหลง พอเขาพูดเล่นพูดจริงเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยที่ไปสู่นรก เขาพูดจริงและพูดไม่จริงด้วย คือเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยสนุกสนาน เพราะนั้นบางคนเนี่ยวิบากกรรมส่งผลณปัจจุบัน แต่บางคนอาจจะไม่ส่งผลณปัจจุบัน แต่คนที่โดนวิบากกรรมเหล่านี้ส่งผลณปัจจุบันเหมือนตกนรกทั้งเป็นในช่วงบั้นปลายชีวิต ซึ่งเราจะเห็นหลายๆท่านเองที่เจอวิบากกรรมเนี้ยในชีวิตนี้ เพราะนั้นเมื่อเจอวิบากกรรมนี้พระเจ้าบอกว่าหลังจากกายเนี่ยแตกทำลาย คนที่พูดเล่นบ้างจริงบ้าง อย่างคุณวลักษณ์เนี่ยดูใช่ไหมเราก็เกิดความร่วมไป นี่คือนรก แต่หลายคนก็ไม่เชื่อไง เพราะเราไม่เจอเราก็ไม่เชื่อไง พระสูตรพวกนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้หมดแล้ว เพียงแต่เราเองอาจจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ หรือจะสดับหรือไม่สดับ เพราะนั้นหลีกเลี่ยงเสีย เราดูได้ เรารู้จักแยกแยะออก เราไม่บริโภคร่วมอ่ะ เหมือนที่พระเจ้าบอก พระเจ้าถูกพราหมณ์ตำหนิติเตียน พระองค์ก็ไม่บริโภคร่วมไง ฟังก็แค่ฟัง ไม่บริโภคร่วม ไม่ไปด่า ไม่ไปว่า ไม่ไปตอบโต้อะไร ก็เราดูได้ แต่เราไม่บริโภคร่วม ไม่มีเจตนาที่จะไปร่วม พอมีเจตนาก็มีกรรมไง คือเราอยู่ด้วยเจตนา อยู่ด้วยการจงใจอ่ะ ชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ย เพราะนั้นพระเจ้าบอกว่าชีวิตเราเนื่องด้วยกรรมไง เรามีกรรมเป็นของตนนะ ไอ้ตัวที่เรามีอารมณ์ร่วมนั่นแหละ คือตัวที่นำพาเราไปเกิด เราเจตนามาฟังธรรม มาสนทนาธรรมเห็นไหม ทำดีอยู่ นั่นแหละคือตัวกรรม